สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับ เลขเม็ดเดียวตัวเดียว ลองเบิ่งครับลองพิจารณาเบิ่งเลขเม็ดเดียวตัวเดียวของแม่ศรีครับ จำแม่ศรีได้บ่ ทุกคนถามมา ว่ามือใดแม่ศรีสิให้เลขมามือใดแม่ศรีสิฝัน งวดนี้ เพิ่นให้เลขมาเลยครับเพิ่นบอกว่า เอาเลขไปเลย บ่ต้องฟังดอกความฝันบ่ต้องอีหยังดอกเพิ่นว่า เอาเลขที่แม่ซื้อดีกว่าโตเดียว เม็ดเดียว ลองมันครับ แต่ว่าแม่เพิ่นก็ซื้อ เพิ่นซื้อเลขวิ่งไว้นำ เพิ่นซื้อเลขวิ่งไว้นำเพิ่นบอกว่า ลองพิจารณาเบิ่งเด้อมักบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจครับผมฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับช่องบ่าวหน่องเป็นเพียงแนวทางนะครับ มักบ่มักก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจเด้อครับเด้อ จังใดกันเฮามารับโชคไปนำกันกับแม่ศรีครับผม แม่ศรีคนฝันแม่น บ่าวหน่องก็ถามพยายามถามเพิ่นอยู่ว่าแม่ศรีได้เลขตัวนี้มาแต่ไส เป็นเลขฝันบ่หรือว่าเป็นเลขอีหยังเพิ่นก็บ่บอกเพิ่นก็มีแต่ยิ้มอย่างเดียว เพิ่นบอกว่างวดนี้ แม่บ่บอกหลายความเด้อเพิ่นว่า แม่บ่บอกดอกว่าเลขนี้มาจากไสบ่าวหน่องคิดว่านะ อาจจะเป็นเลขฝันของเพิ่นครับ แต่เพิ่นบ่บอกว่าฝันอีหยัง บ่าวหน่องก็พยายามถามเพิ่นพยายามถาม บ่าวหน่องก็เลยว่าเอ้าถามเธอสุดท้าย แม่สิเว้าให้ฟังบ่ว่าเลขตัวนี้มาแต่ไส บ่ บ่เว้า เอาเลขไปเลย แต่เพิ่นก็นั่งเว้ากับบ่าวหน่องอยู่สักพักแล้วว่า งวดที่แล้ว แม่ก็บ่คิดดอกว่ามันสิมาเลขเก่า แต่ว่าแม่ก็ได้อยู่ทะเบียนรถเพิ่นว่าแม่ก็ได้อยู่ทะเบียนรถ แม่ก็แตกเหรียญคือแม่เคยบอกเจ้าล่ะว่าแม่แตกเหรียญหมดสุโตทะเบียนรถน่ะ บ่าวหน่องว่าเออบ่าวหน่องก็บ่ได้คิดดอกว่าว่าเลขมันสิมาตัวเก่า บ่มีผู้ใดคิดดอกครับ เนาะว่ามันสิมาตัวเก่าแต่ว่า เพิ่นก็ว่าบ่เป็นหยังดอกเลขมันก็มีหลุดมีเข้าเป็นเรื่องธรรมดาล่ะ เฮาบ่ต้องไปอันนี้กับมันแต่ว่าเล่นก็อย่าเล่นหลายเพิ่นว่าจังซี่ ซื้อก็อย่าซื้อหลายเกินกำลังเจ้าของแม่นอยู่ดอกแม่เราก็เว้าถือ จังได๋กัน แล้วก็เลขอาจารย์นิรนาม เดี๋ยวบ่าวหน่องสิลงให้เบิ่งนะครับเนาะเพราะว่าพอเพิ่นให้มาแล้ว รอบนี้มาแปลกครับ อาจารย์นิรนามรอบนี้มาแปลก ให้ทั้งเลขตาราง แล้วก็ให้ทั้งเลข ที่พอเรามัก เดี๋ยวบ่าวหน่องสิเอามาลงให้เบิ่ง ว่าเลขตารางเพิ่นมีตัวใดแล้วเลขมักเพิ่นมีตัวใด เพิ่นให้มาบ่หลาย เพิ่นให้มาแค่สองหางเลขอันที่เรามักนะ แล้วก็เลขตาราง แล้วลองเดี๋ยวสิลงให้เบิ่งดอกเนาะใจเย็นๆครับใจเย็นๆใจเย็นบ่าวหน่องก็ ติดงานครับบ่าวหน่อง ทั้งทั้งสิถ่ายคลิปทั้งสิไปเฮ็ดงานทั้งสิ นั่นนู่นนี่ก็เลย เห็นบ่ช่วงหลังๆมาบ่าวหน่องบ่ได้ลงคลิปเลยลงมือละคลิปลงมือละสองคลิป ก็บ่ได้ ลงหลายคือแต่กี้เนาะครับเนาะ ฮะเว้าหลายมันก็สิ ความยาวมาฟังเลขแม่ศรีครับผมเพิ่นให้บ่าวหน่องมา ตัวเดียว เม็ดเดียว แต่เพิ่นบอกว่า เลขลาง เพิ่นบอกที่ไหน เลขลางแม่มักศูนย์ เลขลางแม่มักศูนย์ แต่สิเป็นศูนย์หยัง ก็บ่ฮู้ แต่เพิ่นบอกว่าวิ่งศูนย์ วิ่งศูนย์ไว้เพิ่นว่าสินะ วิ่งศูนย์ไว้ บัดนี้ บ่าวหน่องก็เลยบอกว่าแม่จับให้แน่ติล่ะแม่มักตัวใดศูนย์น่ะ เพิ่นบอกว่า เพิ่นมักศูนย์สี่ศูนย์ห้า ศูนย์แปด อันนี้คือเลขศูนย์ลางแม่สีนะครับเลขศูนย์ลางแม่สีศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์แปด เน้นลางครับเน้นศูนย์ เพิ่นบอกว่าแม่มักตัวนี้ เพิ่นว่าแม่มักตัวนี้แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิมีไผมักนำบ่เพิ่นว่าจังซี่นะก็บ่ฮู้ว่าผู้ ก็บ่ฮู้ว่าสิมีคนมักนำบ่เพิ่นบอกว่าเน้นลาง เน้นศูนย์ ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์แปด อันนี้เลขแม่สีครับ ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อ มาเลขบนบัดนี้สามตัว บ่าวหน่องว่าแม่มักตัวใด ที่ว่าแม่สิเว้าให้ฟัง เลขสามตัวแม่มัก แปดเจ็ดสาม แปดเจ็ดสาม อันนี้เลขมัก แปดเจ็ดสามสามตัวบนแปดเจ็ดสาม ถ้าเลข ถ้าเลขสองตัวบนนี่แม่มักตัวใด เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นมัก ไอ้สามเจ็ดกับสามแปด สองตัวบนนะ สองตัวบนแม่สีมัก ไอ้สามเจ็ดกับสามแปด แต่ขันสองตัวล่างเน้นศูนย์ ก็คือศูนย์ห้าเอ้ยศูนย์สี่ศูนย์ห้าแล้วก็ศูนย์แปดครับ อันนี้เลขแม่สีครับ มักบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจนะครับเด้อเพราะว่าบ่าวน้องก็พยายามหาตัวเลขมาฝากทุกคน แต่ว่าส่วนสิมักหรือบ่ ก็บ่แน่ครับผม บ่าวน้องว่าเลขงวดนี้สิมีสองบ่แม่ ก็บ่แน่ แต่ว่า แม่ก็ว่าถ้าสิซื้อเนาะ อันนี้เว้าเว้าซื่อๆถ้าสิซื้อเพิ่นก็สิซื้อ แปดสองเพิ่นว่าจังซี่นะถ้าติดสองเนี่ยเพิ่นก็สิซื้อเพิ่นก็สิซื้อแปดสอง เพิ่นก็เว้าแค่นี้เพิ่นก็ว่าพ่อเอาซ้ำนี่ล่ะเพิ่นว่า บ่าวหน่องก็เลยถามแล้วอันดำหน้าเอ้ยบ้านเขาว่ายังแล้วหรือบ่แล้วแล้วก็เพิ่งมาแต่เบิ่งหน้านี่ล่ะไปเบิ่งน้ำน้ำมันเขาว่าน้ำมันหลาย จังได๋เนาะครับเนาะ ฮะคำว่าตัวเลขมันมีผิดมีหลุดมีเข้ามีบ่เข้ามันก็เป็นเรื่องปกติเอามัน เน้นเลขสามตัวบนของแม่ศรีครับ แปดสามเจ็ด ตัวเดียว เม็ดเดียวแปดสามเจ็ด แต่ถ้าเป็นเลขสองตัวบนแม่เรามักสามเจ็ดสามแปด แต่ถ้าเป็นเลขล่างเพิ่นมักศูนย์ แม่ศรีมักศูนย์ครับงวดนี้ มักศูนย์แต่มาถ้าเป็นเลขเจาะของเพิ่นก็คือศูนย์สี่ ศูนย์ห้าแล้วก็ศูนย์แปดครับ มักบ่ มักก็ซื้อไว้ บ่มักก็ผ่านได้เพราะว่าช่องบ่าวหน่องมันเป็นแนวทางเนาะผู้ใดให้เลขมาบ่าวหน่องก็พยายามเอามาลงให้ทุกคนได้เบิ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ เลขแม่ศรีครับตัวเดียวเม็ดเดียว สามตัวเม็ดเดียวเลยครับ แปดสามเจ็ด แต่ถ้าเจาะสองตัวเรามักสามเจ็ดสามแปด แล้วก็เลข เลขล่างเพิ่นมักศูนย์ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ลองพิจารณาเบิ่งครับ มักบ่มักก็ ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจแหล้วเนาะครับเนาะเดี๋ยว บ่าวหน่องก็สิลงคลิปให้เบิ่งหลายๆคน ว่าผู้ใดให้เลขตัวใดมาเนี่ยเดี๋ยวเราจังมาลุ้นนำกันงวดนี้ครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกหกครับผม ช่วงนี้อากาศก็เริ่มเปลี่ยนครับ เดี๋ยวฝน เดี๋ยวร้อน ปรับตัวบ่ทันบ่าวหน่องก็ออดๆแอดๆแล้วเด้อนี่ จักจะได้เสียงก็แหบๆจังใดก็ขอให้ทุกคน โชคดีนะครับคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนามีโชคไปกับแม่ศรีเพิ่นอีกคือเก่าเดี๋ยวเพิ่นว่า บ่แน่ถ้าฝันอีกหรือว่าจังไหนเดี๋ยวแม่สิเอามาเว้าสู่ฟังแต่มื้อนี้เอาตัวนี้ไปก่อน จังใดก็ขอให้ทุกคนโชคดีคิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนานะครับบ่าวหน่องก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนคือเก่าดูแลสุขภาพเจ้าของนำ และก็ดูแลสุขภาพคนในครอบครัวเจ้าของนำนะครับ เฮาต้องมีโชคไปนำกันเฮาต้องรับโชคไปนำกันก็ขอให้ทุกคนโชคดีคิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนาสวัสดีครับ